สนใจปั๊ม จี พี ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ ตอนนี้เกมอัปเดตแล้วนะผมประมาณแปดโมงนะ อัปเดตแปดโมงนะครับผม มาแล้วนะฮะ เรามาดูว่ามีอะไรมาใหม่กันบ้างนะครับผม ก็จะมี matchday เก่า มีอีเวนต์ตัวนี้นะผม Club Selection อันนี้ Challenge ดิ Open Challenge เหมือนเดิมแหละ ได้สองหมื่นห้า สองหมื่นห้าเหมือนเดิมแหละ อันนี้นะครับผม น่าจะหมดแล้วมั้งตัวนี้ Event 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 European Club เหมือนเดิมเนี่ยครับผม ยูฟ่ายูโร <laughs> ยูฟ่ายูโรสองพันยี่สิบครับผม จะเป็นยูโรอยู่แล้ว ยูฟ่ายูโรสองพันยี่สิบฮะ รางวัลก็จะเป็นอ่าเป็น Scout Agent โกบอลโกบอลแล้วก็โกบอลนะครับผม โอเค อันนี้เล่นกันไป อันนี้อันเก่า European Club อันเก่า National Team อ่า Team Tour นะผม National Team Tour นะ อันนี้ก็น่าจะสามหมื่นแต้มเหมือนเดิมมั้ง ใช่ปะสามหมื่นแต้มกลับกันไปนะครับผม โอเค อันนี้คืออีเวนต์นะฮะ ต่อไปเรามาดู agent มาแล้วเปเช เปเชบล็อกดอครับผม European Star นำทัพโดยคริสเตียโน โอบลัก เดบรอย เอริกเซนนะครับผม โอ้โห ดำเพียบ มีหลายทีมเลยแหละ รวมๆกันไปครับผม รวมๆกันไป นะฮะ มีอาร์เซนอล บาเยิร์น แมนซิ ยูเว่ แมนยู นะฮะ ประมาณนี้โรม่าก็มา มาดริดก็มี นะผม ดอร์ทมุนด์ก็มี บาร์ซ่าก็มี น่าจะครบเลยมั้งเนี่ย นะฮะ มีลิเวอร์พูลปะ ไม่น่ามีลิเวอร์พูลปะ เออแบบไม่มีลิเวอร์พูล <laughs> ที่อื่นมีหมดยกเว้นลิเวอร์พูลนะผม เชลซีก็ไม่มีนะ โอเค อันนี้คือบล็อกดอนะฮะ คริสเตียโน่ว่ารอบนี้ แล้วก็จะมี Special Agent นะผม Club Selection ของ เปแอสเช ฮะ อันนี้เลย เนย์มาร์ผมยังไม่มี เอ็มบัปเป้มีตัวร้อยแล้ว นะผม อยากได้ก็สองตัวนี่แหละ <laughs> อยากได้สองตัว อิคาดี้อ่ะ อิคาดี้ป่ะ ดิมาเรียอย่างเงี้ย เทียโกซินวา แล้วก็มี Club Selection ของโบโลญญานะผม อันนี้ ไม่น่าเปิด <laughs> ผมไม่เปิดหรอกอันเนี้ยนะผม โอเค นี่ก็หมดแล้ว เป็นตัวเก่าครับผม นะ ก็มีประมาณนี้ครับผม ที่มาใหม่ให้เราเปิดกันนะฮะ โอเค เดี๋ยวค่อยเปิดที่หลัง นะผม โอเคครับผม ใครจะปั๊ม จี พี ก็ทักมาในเพจฮะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งนะครับผม วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย let's go.